นี่นะครับ อันนี้ครูหนุ่มอยู่ที่ห้องนอนบ้านใหม่นะครับ จะมาสร้างคอนเทนต์เดาะปิงปองนะครับ จำนวนครั้งแล้วแต่นะครับ จะตกตอนไหน แต่ว่าคิดว่าจะทำให้มากที่สุดที่ใน YouTube ประเทศไทยทำไว้นะครับ นักกีฬา YouTube ประเทศไทยทำไว้ เริ่มเลยครับ สองร้อย สามร้อย ห้าร้อย ตกแล้วนะคะ ได้สี่ร้อยครับ